สวัสดีครับ เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะครับผมช่างเอกนะครับวันนี้นะครับก็พาทุกท่านมาอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยนะครับผมอยู่กันที่อำเภอศรีสำโรงนะครับตรงนี้นะครับเป็นนาของพี่เชิดนะครับก็เป็นลูกค้าที่ใจดีมากๆนะครับของเราท่านหนึ่งเลยนะครับทั้งติดตั้งแล้วก็ทั้งแนะนำลูกค้าให้เรานะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้นะครับพี่เชิดติดตั้งกับผมเป็นบ่อที่สี่นะครับ นะฮะติดตั้งเยอะมากนะฮะบ่อนี้บ่อที่สี่แล้วนะครับแล้วบ่อที่สี่บอกว่าขอแรงๆหน่อยนะครับจัด เจ็ดจุดห้า แรงไปเลย นะครับ อ่าตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับที่แผงเปื้อนๆอยู่นะครับอันนั้นคือบ่อแรกนะฮะห้า ห้าแรงม้านะครับห้าแรงม้านะครับก็เป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับแผงยังแผงสามร้อยสี่สิบห้าวัตต์อยู่เลยนะครับแต่ที่เห็นวันนี้นะครับที่เราจะติดตั้งขนาด เจ็ดจุดห้า แรงเนี่ยนะครับแผงเป็นห้าร้อยห้าสิบวัตต์แล้วนะครับเทคโนโลยีพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แผ่นโซลาร์เซลล์ของเราก็เช่นกันนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับก็มีแผ่น สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับหกร้อยมาแล้วนะครับอนาคตอาจจะเป็น เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับหรือว่าแผ่นเล็กๆอาจจะเป็น อ่าหนึ่งกิโลวัตต์อะไรประมาณแบบนี้นะครับก็ว่ากันไปนะฮะเทคโนโลยีเราก้าวหน้าเสมอ นะครับวันนี้นะครับพี่เชิดนะฮะก็ใจดีนะครับติดตั้งเพิ่มอีกหนึ่งบ่อนะครับให้ทีมงานของเราเข้ามาติดตั้งเลยอยากได้น้ำนะครับเพื่อที่จะทำนาปั่นนาตรงนี้นะครับ นะฮะที่เห็นเนี่ยนะครับเพิ่งเก็บเกี่ยวไป นะครับก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับสำหรับน้ำที่ออกจากท่อขนาด สามนิ้วนะครับของปั๊มขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้านะครับเราหย่อน submerse ไปแล้วนะครับ submerse อยู่ตรงนู้น นะครับ หย่อนไปแล้วทั้งหมดเก้าท่อนนะครับก็คือว่าหย่อนลึกกว่าทุกๆบ่อโซนนี้เลยนะครับโซนนี้ส่วนใหญ่จะหย่อนกันประมาณแปดท่อนนะฮะ ตัวนี้เราหย่อนที่เก้าท่อนเลยนะครับเราใช้มอเตอร์ขนาด เจ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็ใบพัดที่หกใบพัดนะขนาดสามนิ้ว และตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็ติดตั้งแผ่นกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เหลือเข้าระบบตู้ นะครับแล้วก็พร้อมที่จะทดลองระบบนะครับอีกสักครู่เราคงได้เห็นน้ำกันนะครับเมื่อสักครู่ก็ลูกค้านะฮะดันดินขึ้นไปโปะอีกนะฮะเพราะโครงสร้างที่ทำมาไว้เนี่ยนะครับประเมินจากโครงสร้างเก่า นะครับก็เลยดันดินไว้แคบไปหน่อย นะฮะตอนนี้ก็เลยต้องดันดินเข้าไปโปะเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้พ้นจากน้ำนะครับแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงสร้างนะโครงสร้างใหม่นะครับเป็นแผ่นขนาดห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของขนาดนะครับมันก็ต้องกว้างกว่าใหญ่กว่ายาวกว่าแน่นอนนะครับอย่างที่เห็นนะครับ สายแตกต่างกันนะฮะขวามือนู่นเป็นสายห้าแรงนะครับแล้วก็ซ้ายมือทางด้านนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นขนาด เจ็ดจุดห้า แรงนะครับก็วางคู่กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอดูน้ำกันนะครับว่าหลังติดตั้งแล้วเนี่ยนะครับน้ำจะออกเป็นอย่างไรนะครับ แล้วตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็ติดตั้งระบบกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอินเวอร์เตอร์กันนิดนึงนะครับ ในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับเราก็จะใช้เป็นรุ่นถึกรุ่นทนนะครับ ไอ เอ็น วี ที จี ดี หนึ่งร้อย นะครับรุ่นนี้ใช้งานมานานแล้วนะฮะ ทีมงานของเราใช้งานมาประมาณเข้าปีที่หกถึงปีที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ดีมากนะครับ แล้วก็ถึกมากนะครับกลัวอย่างเดียวนะฮะในส่วนของจิ้งจกกับมดเท่านั้นเองนะครับที่ ในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับจะค่อนข้างจะเปราะกับเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าในส่วนของจิ้งจกกับมดเนี่ยครับเข้าไปทำรังหรือว่าเข้าไปช็อตในส่วนของ อ่าขา input ทางด้านบวกลบนะฮะทำให้ระบบเนี่ยช็อตแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นได้ แล้วในตู้ของเรานะครับก็แน่นอนนะครับก็จะมีในส่วนของ timer นะครับเพื่อตั้งเวลาเปิดและปิดนะครับเป็นเวลาตามความต้องการของลูกค้านะครับลูกค้าสะดวกนะครับไม่ต้องขับรถกลับไปกลับมาเพื่อคอยเปิดคอยปิดนะฮะในช่วงที่เราเลี้ยงน้ำหรือว่าใช้น้ำตลอดนะครับเช้าเขาก็จะเปิดให้เราเองเย็นก็จะเปิดให้เราเองนะครับหรือว่าสำหรับในกลุ่มของ Smart Farmer นะครับก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิด นะฮะในส่วนของการรดน้ำต้นไม้นะครับจะลดเป็นโซนลดเป็นเวลานะครับก็สามารถที่จะ ทำได้เช่นกันนะครับก็มา adapt ดี ไอ วาย นะครับเพิ่มเติมกันนิดหน่อย นะครับตรงนี้นะครับตอนนี้ระบบรันแล้วนะครับทำงานอยู่ที่ ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ นะฮะทำงานกันอยู่ที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับเวลาตอนนี้นะครับ สิบโมงสี่สิบเก้านาที นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ทราบกันอยู่ว่านะฮะหมอกควันค่อนข้างเยอะนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า หนาเลยทีเดียวนะฮะอากาศก็ครึ้มๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับ ตัวนี้นะครับปั๊มที่เราใช้นะครับ ก็ใช้เป็นขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้านะครับท่อออก สาม นิ้ว นะครับเป็นขนาด หก ใบพัดนะครับหย่อนไปทั้งหมด เก้า ท่อนนะครับ นะหย่อนไปทั้งหมด เก้า ท่อนน้ำที่ออกมานะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ รันที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับน้ำออกมาเป็นลำพุ่งๆแบบนี้นะครับ นะถือว่าสวยนะออกมาแน่นๆท่อแบบนี้เลยนะครับถ้าหากว่าเป็นไซส์ห้าแรงหรือว่า ห้าจุดห้า แรงเนี่ยนะครับถ้าหย่อนไป เก้า ท่อนเนี่ยนะครับไม่พุ่งแล้วนะฮะไม่พุ่งขนาดนี้อาจจะออกมาประมาณสักคืบหนึ่งนะครับแล้วก็ตกแล้วนะครับเพราะว่าความลึกนะความลึกของอ่า submerse ที่หย่อนลงไป นะครับแต่อันนี้เป็นขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้านะครับก็สวยๆหน่อยนะครับน้ำออกมานะครับน้ำจะได้ประมาณ สามสิบหก คิวนะครับจากสเปคตามอ่า Data Sheet ของเขาเลยนะครับนะครับแล้วเราก็ใช้แผงนะครับเป็นขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับจำนวน สิบแปด แผ่น นะครับต่ออนุกรมกันเลยนะครับโครงสร้างก็ทำเรียบร้อยสวยงามนะครับเป็นเสาเหล็กนะทำค้ำยันเรียบร้อยนะครับในส่วนของอุปกรณ์จับยึดเราใช้เป็นรางอลูมิเนียมนะฮะเราไม่ได้ใช้เป็นเหล็กตัว ซี คว่ำนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการ save หรือว่าต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับก็จะใช้เป็นเหล็กตัว ซี คว่ำก็ได้เช่นกันนะครับก็สามารถแจ้งทีมงานเราได้นะฮะแต่สำหรับลูกค้าท่านนี้นะฮะลูกค้าใจดีท่านนี้ก็คือว่าใช้เป็นรางอลูจับยึดมาโดยตลอดนะครับก็เลยเลือกโครงสร้างแบบนี้นะครับเรียบร้อยสวยงามเป็นมาตรฐานนะครับบ่อที่สี่นะครับสำหรับของพี่เชิดนะครับลูกค้าใจดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ทีมงาน เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะครับก็โทรกันมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับก็สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับจะแวะเวียนมาที่ร้านก็อยู่ที่อำเภอสามง่ามนะฮะตลาดสามง่ามเยื้องกับธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับจะมาเลือกซื้ออุปกรณ์นะครับไปติดตั้งเองนะครับหรือว่าเพื่อนช่างจะมาหาอุปกรณ์มาติดตั้งให้ลูกค้านะครับก็แวะเวียนกันมาที่ร้านได้ เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับผม